ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ก็คลิปของรอบนี้นะครับ เราจะมาดูไดโนเสาร์เลโก้กัน ดูนะครับว่ามันเป็นตัวไหน นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นเจ้าหน้าตาคร่าวๆของมันหรือเปล่า นี่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาแกะห่อกันเลยดีกว่า ครับสักครู่นะครับ ขอฉีกซองแป๊บหนึ่ง มาดูดีกว่านะครับว่า ในซองจะมีอะไรอยู่บ้าง นี่นะครับ เริ่มจากอันแรกก็ลำตัวของมัน เจ้าตัวนี้นะครับ จะไม่ต้องใบ้ไม่อะไรแล้วนะครับ ขอเฉลยไปเลยดีกว่าว่า มันก็คือเจ้าแรปเตอร์ของเรา นี่นะครับ ชิ้นต่อไปของมัน เห็นกรงเล็บที่ขาหรือเปล่าครับ นี่แหละคือแรปเตอร์แน่นอน อันนี้ขาหลังนะครับ หรือจะเรียกว่าขา ของมันก็ได้ เพราะว่ามือหน้าของ ขาหน้าของมันก็คือมือนั่นเอง นี่ก็ขาหลังเช่นกันนะครับ นี่วางไว้ก่อน อันนี้ ส่วนหัวของมันนั่นเอง นี่นะครับ มันต้องมีส่วนกรามด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนกรามของมันใส่ให้ดูเลยดีกว่า ใส่ง่ายครับ ผมโกหกนะครับ จริงๆใส่ยากอยู่นะครับ นี่ใส่แล้วครับ นี่ มันก็จะ ปากได้นะครับ มา เห็นไหมครับ โอเค ประกอบส่วนหัวไปนิดนึงแล้ว แล้วก็มี มือสองข้างของมันนะครับ นี่มือสองข้างอันเล็ก มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ เอาจากสลักในถุงของมัน ผมเริ่มจากมือสองข้างเลยนะครับ ข้างแรกนะครับ เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปสอง แล้วก็เสร็จไป ยังนะครับ เดี๋ยวขอดึงสลักออกมาก่อน เสร็จไปสามนะครับ อันที่สี่ นี่นะครับอันที่สี่ เสร็จแล้ว มาสลับที่ต่อกับหัวของมันเลยนะครับ นี่ ก็คือที่รูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับให้ลงไปก่อนแก๊กเรียบร้อยครับ มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ผมว่ามันสวยมากเลย ใส่หัวให้มันก่อนเลยนะครับ นี่ครับเป็นไงกันบ้าง ใส่หัวให้มันแล้วใส่ขา ขาตัวนี้ใส่ง่ายนะครับ นี่ดังแก๊กแล้วครับ แล้วก็ใส่แขน ก็เรียบร้อยครับนี่เจ้า ให้มันยืนดูนะครับ นี่มันยืน สามารถขยับได้นะครับนี่ให้มันยืนท่ายืนท่าต่างๆหันหัว นี่ หันมามอง ทุกคนเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมาก อันนี้ จะมีของอยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งซึ่งมันมีอันนี้ผมมีอยู่แล้ว นี่ครับ คนละสีกันนะครับ จัดให้ยืนด้วยกัน นี่นะครับก็คือเจ้าแรปเตอร์ของเรา ก็ อันนี้สวยนะครับเป็นของเล่นที่เล่นได้สนุกได้หลากหลายโอกาสได้ เล่นได้หลายพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับการเล่นของมัน เพราะว่าการเคลื่อนไหวการขยับของมันเนี่ยทำให้เรามี ไอเดียเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอรีวิวกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมารีวิวตัวต่อไปกันดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ